สิบ อันดับหมาโหดที่โลกไม่ลืม สิบ arctic fox ราชันนักล่าอาร์กติก หมาจิ้งจอกอาร์กติก จัดว่าเป็นสัตว์ที่สามารถปรับสภาพให้ดำรงอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวจัดได้ดีชนิดหนึ่ง มีระบบการปรับอุณหภูมิที่สามารถควบคุมความร้อนในร่างกายได้ สามารถทนอยู่ได้ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำถึงลบห้าสิบองศาเซลเซียสได้ มันล่าสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหาร เช่น นกทะเล หนูเลมมิ่ง ไข่นก เป็นต้น ลำตัวมีความยาวได้ถึง เก้าสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม นับว่าอันตรายไม่น้อย บางครั้งมีการโจมตีสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ด้วย เก้า bush dog bush dog ถือเป็นสุนัขชนิดหนึ่งที่แพร่กระจายพันธุ์ในทวีปอเมริกาใต้และอเมริกากลาง โดยใช้ชีวิตในป่าดิบชื้น โดยเฉพาะที่ใกล้กับแหล่งน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งหากินหลัก พบได้ตั้งแต่ที่ราบลุ่มจนถึงที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร จนถึงที่ราบเชอราโดอันเป็นทุ่งหญ้ากว้างไกลในบราซิลด้วย นิสัยตามธรรมชาติของ bush dog เป็นสัตว์ที่ไม่กลัวอะไรง่ายๆ ล่าสัตว์ต่างๆ กินเป็นอาหารรวมถึงอาร์มาดิโลที่มีเกราะหุ้มตัวด้วย แปด red fox ใหญ่โตกว่า bush dog ร่วมสองเท่า กับยอดนักฆ่าแห่งอเมริกาเหนือ จิ้งจอกแดงนั้น พบได้ในอเมริกาและยุโรป สามารถฆ่านกฮูกหงอนยักษ์ ล้มกวางป่าและฆ่าแกะได้อย่างไม่ยากเย็น นักฆ่าตัวนี้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นตามอาหารที่มีให้กิน จิ้งจอกแดงขนาดใหญ่ที่สุดอาจหนักได้ร่วม สิบแปด กิโลกรัม พบในอังกฤษและเป็นจอมโหดที่กินแกะเป็นว่าเล่น เจ็ด coyote coyote เป็นหมาชนิดหนึ่งในตระกูลหมาใกล้เคียงกับหมาบ้าน หมาป่า coyote มักออกล่าเหยื่อเดี่ยว และในบางครั้งอาจพบเจออยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ ช่วงชีวิตของหมาป่า coyote ประมาณ หก ปี อยู่อาศัยบริเวณทุ่งราบ และพบได้ในทวีปอเมริกาเหนือ ขนาดตัวของสุนัขแห่งความตายสายพันธุ์นี้ไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ สัตว์สายพันธุ์นี้มีฟันที่คมกริบ แรงกัดที่สามารถหักกระดูกกวาง และฉีกคนเป็นชิ้นๆ ราวมีดหั่นเนื้อ หก dhole หมาในหรือหมาป่าเอเชีย หรือหมาแดง เป็นหมาป่าที่มีขนาดใหญ่กว่าหมาจิ้งจอก มักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ โดยฝูงหนึ่งมีสมาชิกตั้งแต่ หกถึงสิบสอง ตัว โดยสมาชิกแต่ละตัวจะมีหน้าที่ช่วยกันล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ เช่นกระทิง ควายป่า หรือกวางป่า มีความเชื่อว่าก่อนล่าเหยื่อจะปัสสาวะรดพื้นหรือใบไม้ เมื่อเหยื่อดมจะเกิดความหวาดกลัวจนยืนแข็งทำอะไรไม่ถูก จึงเชื่อว่าสามารถทำให้เหยื่อตาบอดได้ด้วยวิธีนี้ ห้า maned wolf หมาป่าเคราขาว พบในทวีปอเมริกาใต้ในประเทศบราซิล ประเทศปารากวัย และประเทศโบลิเวีย มีลักษณะโดยผิวเผินคล้ายคลึงกับหมาจิ้งจอก แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก หมาป่าเคราขาวมักอาศัยอยู่ลำพังหรือเป็นคู่ ซึ่งต่างจากสัตว์ในวงหมาป่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นที่มักอยู่เป็นฝูง หมาป่าเคราขาวล่าสัตว์ขนาดเล็กและขนาดกลางเป็นอาหารในเวลากลางคืน เช่น สัตว์ฟันแทะ กระต่าย และนก สี่ African wild dog หมาป่าแอฟริกัน นักล่าที่ครอบครองกรามทรงพลังและสมองอันเฉียบขาด หนักได้ถึง สามสิบห้า กิโลกรัม หัวถึงหางยาวเกือบ ห้า ฟุต ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย บางครั้งสุดยอดนักล่าจะรวมฝูงกันล้มเอแลนยักษ์หนักหนึ่งตัน ฆ่านกกระจอกเทศ กินกวางคูดู วิลเดอบิส รวมถึงโค่นล้มไฮยีน่าและประทะชีต้า สาม red wolf หมาป่าแดง หนัก ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลกรัม เป็นหนึ่งในสัตว์ตระกูลสุนัขที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลก เป็นญาติสนิทของ grey wolf ผู้โด่งดัง ปัจจุบันมีญาติพี่น้องหลายร้อยตัว red wolf และ grey wolf สามารถผสมข้ามพันธุ์ได้ และลูกที่ออกมาก็ไม่เป็นหมัน สอง grey wolf หมาป่าสีเทาจัดอยู่ในสัตว์ประเภทกินเนื้อที่มีนิสัยค่อนข้างดุร้าย ปราดเปรียว เฉลียวฉลาด มีการออกล่าเป็นทีม มีความอดทน รวมทั้งมีความกล้าหาญและความสามารถในการต่อสู้อย่างดีเยี่ยม หมาป่าอาศัยอยู่อย่างกระจัดกระจายในแถบทวีปยุโรป ในอดีตมีถึง สามสิบสอง สายพันธุ์ แต่ปัจจุบันหมาป่ากลับถูกไล่ล่าและลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว คงเหลืออยู่เพียง สี่ สายพันธุ์เท่านั้น คือหมาป่าเทา หมาป่าแดง หมาป่าไซบีเรียน และหมาป่าขนคอยาว หนึ่ง dire wolf dire wolf ทรงพลังพอจะฆ่าเสือเขี้ยวดาบบางพัน กัดขยี้กระดูกของไบซันร่างยักษ์ วิ่งฝ่าหิมะมาในลำดับหนึ่งกับหมาป่าแห่งความตาย dire wolf มีแรงกัดมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี เอส ไอ ขนาดตัวปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์ แต่จากกระดูกที่ใหญ่ที่สุด คาดการณ์ว่า dire wolf อาจหนักได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ ต่อให้ร็อตไวเลอร์หรือพิทบูลรุมสักสองตัวก็เชื่อว่าโค่น dire wolf ไม่ได้ เพราะมันยังหักกระดูกไบซันยักษ์ได้เลย